ป๊าด สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อสมงสบอน ป๊าด โอ้เขาเจ้าเหยียบนี่ลิ้นเดียวนึงนิดเดียวเอง
อุ้ยบ่กล้าแนมเบิ่ง
อืม เสียวเนาะ รถเขาเจ้าใส่แหนมร้ายแท้ๆนะ สวัสดีป้าลุงทุกท่านเด้อที่เข้ามาบงมาชมสองสาวบัวไล ก็สวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ประเทศนอก ขอ ขอบคุณขอบใจเด้อป้าลุงทุกท่านที่ส่งกำลังใจใหม่ครอบครัวสาวบัวไลและก็ครอบครัวนางมิว มื้อนี้เฮาสิไป สวัสดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮามาหยัง
เฮาสิไปโรงหมอ
ไปเรียนแพทย์เรียนพยาบาลอีกแล้วพี่น้อง
ไปเช็กเบิ่ง
ไปเสกเบิ่งอาการพี่น้อง เจ็บเบิ่งร่างกายแล้วก็ มื้อนี้คนป่วยหลายได้เด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่ทางอันนอกบ่
อยู่ทางหลังน่ะก็มี เอากลับไปกันสาม หาคนพี่น้อง
มาดีพี่น้อง พานางมิวไปครับเรียนแพทย์เป็นละพี่น้อง
ก่อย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 โอ้ยหนทางพี่น้องเอ้ยอืออือ โหดโพ
แม่นลูกสิออกคนที่สองแล้วบ่น้อง
นั่น ลูกน้องมิวเสียออกคนที่สองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เอาสิไปอัน โรงหมอแกงกอกพี่น้องไปคลินิก คลินิกการหมอแววหันแหล้วพี่น้องเอ้ย ไปตรวจ ก็มีคนป่วยกะ คนที่หนึ่งก็คือนางมิวคนที่สองก็คือพ่อเจ้ย คนที่สามก็คือ พ่อพ่อเฒ่าออน ไปกวดสุขภาพพ่อเฒ่าออนเพิ่นกา
ว่ารถล้ม
เพิ่นพารถล้มแต่พุ่นแหละแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเจ็บพี่น้อง เพิ่นอาการเพิ่นแบบว่าเพิ่นเจ็บอันในบ่อนซี่โครงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นเจ็บแห้งเพิ่นเฮ็ดเวียกแหน่กับปานนั้น อาการก็ยังทันได้ดีแต่ว่าไปเฮ็ดเวียกคันบ่เฮ็ดก็บ่มีคนเฮ็ดพี่น้องเพิ่นก็ เพิ่นก็เลยพูดเอาก็นั่งอยู่นอกพูดพ่อเจ้ย พ่อออน กั้งจ้องอีได้เพิ่น พ่อเจ้ยกั้งจ้อง เพิ่นเจ็บเนี่ยเพิ่นก็ไปนำ ไปทีเดียวหลายคนพี่น้องเอ้ย
ไปให้กำลังใจกัน
<laughs> ที่แท้ไปกวดน้ำกัน ไปกวดน้ำกันพี่น้อง สาวบัวไลก็ว่าสิกวดอยู่พี่น้อง เจ็บท้องก็ว่าสิกวดอยู่ สิเอ็กเบิ่งก่อนว่า ภายในเป็นอะไร พ่อเจ้ยนะเพิ่นกินยาเบิดแล้วกินยาเบิดแล้วแล้วก็สิไป เอ็กโกเบิ่งว่า ยังมีอยู่บ่นี่ เฮาสิไปตรวจร่างกาย ไปตรวจเพิ่มนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็เผื่อสิฮอดแก่งกอกเฮาก็ออกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยแหละออกมาจากบ้านนะ ไปแก่งกอกนี่ก็ หลายกิโลอยู่เด้ ฮอดอันสามสิบกิโลอยู่ ฮอดอยู่เด้อเนาะ อยู่ขนาดไปปากช่องก็ยังฮอดสิบกิโล อันนี้ก็ประมาณสามสิบ ป้าโดดยังไงมิว ไทย เขาแก่ยัง น้องมิวเพิ่นก็สิไปกวดเลือดเพราะว่าเพิ่นมีเม็ดเลือดขาวหลายแล้วเพิ่นสิไปกวดว่า มันยังหลายคือเก่าบ่หรือว่ามันลดน้อยลง กวดเลือดกวดยางพี่น้องเอ้ย กระเทินได้ไปแล้วก็ไปนำกัน พาคนป่วยไปกวดพี่น้อง อยากไปป่วย ป่วยนำกัน
ป่วยแล้วกันเบิด มีแต่หมูสิกวด
ป่วยป่วยกับป่วยนำกันพี่น้อง หนทางก็อุ้ยพี่น้องมีแต่หมักหิน หนทางกับบ้านนอกเฮาแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ว่าทางใดสิดีกับพอปานกัน อ้ายก็หน่อไม้ ตอนนี้กำลังนั่งรถยังมาทันได้ฮอดเทื่อดอกพี่น้อง เฮาก็ลาดบ้านห้วยทรายพี่ ทางลาดเฮา โอ้ย พี่น้องสังเกตทางพี่น้องทาง ทางไปพี่น้องเอ้ย คอยเด้อ พระเจ้าคือแล่นไวแท้ เออ พวกลงเครื่องลงของนะพระเจ้านี่
จะใช้ภาษาคนให้ฟัง
เออ บุญให้ฟังเออแม่นแล้วเนาะ เมื่อเขาจะไปขายแต่ว่า
มันเลยบังบ่
บุญหลักบ้านเขาจะ
ขาดรายได้เลย
เออ
เบิ่งสังเกตหนทางพี่น้อง หู ความไกล
บ้านดงบัวมันเขายังจะจูไฟ
เออ เขากับหมูเนาะ เขาจุดบังไฟ
เราก็ได้ประกาศประกาศ นั่งบนก็ไม่มี มันความนี้
อืม เขาจุดยำแรง ว้าพี่น้อง อันนี้พายใหญ่ได้นี่ สำเซไปเลย เขาเจ้าจกเอามาจกเอาดินในนี่ ทางเฮากะลูกลังพี่น้องเอ้ย ทางบ้านนอกเฮา โอ้โอ้โอ้ เจ็บบ่ โอ้ย
มันเยอะ
น้องมิวน่ะเครื่องท้อง เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นมากับอันซาบุไรนี่แหละ แม่ตาเพิ่นก็เอาหลานบ่มีไฟเอาหลานเอามานั่งก็บ่ไหวพี่น้องอากาศร้อน
แม่
บ่ไหวแล้วเด็กน้อย พออ้อนเพิ่นก็เมื่อคืนนี่ก็เจ็บเครื่องอยู่คัด ถ้ามารถจักรก็โอ้ยแดดได้เนาะ
โอ้ย
ริ้วริ้วริ้วแล้วนี่มารถจักร อันนี้วัดได้เนาะนี่เนาะ แม่นบ่วัดป่าเลย
เออ มีวัดป่า
วัดป่าได้นี่ได้
ข้างในมีหยังบ่
วัด วัดป่าพี่น้อง มีวัด
มีคนอยู่
มียะพอ วัดป่าห้วยทรายสะบ่ เออ วัดป่าบ้านห้วยทรายพี่น้อง โอ้ยหนทางเพื่อสิไปฮอดบ้านผู้บ้านคนพี่น้อง ตะกี้อันมื้อละมานะเอาอันพ่อเจ้ยมานะมายามกลางคืน ตอนนี้หึมหึมหึมไปจนลูกสิออก ฮ้อนหลายพี่น้อง ฮ้อนโพด เฮาก็สิไปแก่งกอกไปตรวจอาการ ไปได้มิวเครื่องบ่เจ็บบ่
กดใจให้
อยากเครื่องแน่นอนเฮานั่งดู
โอ้ย
โอ้ยอันนี้ก็คลินิก
เจ็บท้องเจ็บนมบ่
นมนมกระเบงบ่
<laughs>
นมกระเบงบ่พี่น้องอีน้อยหน่อยอยากกินนม น้อยหน่อยอยากกินนม ในหนทางห้องทางกันเนาะ โอ้ หนทางก็บ่ได้ดี อือฮึ หนทางก็ มีแต่เป็นคุ้มเป็นบ่อพี่น้องเอ้ย คุ้มเป็นบ่อโอดเอดโอดเอด ผู้ดีแหละเจ็บผู้ดีไปให้หมอเบิ่งให้อีก
เออ
สิไปหาหมอให้หมอเบิ่งให้อีกนะ
เจ็บเจ็บนุ่มบ่ให้หมอเบิ่งให้
เจ็บนมหมอหมอข่อยเจ็บนม ลูกข่อยหิวนม มันมีรถมาทางหลัง
เจ็บท้องนะเขาบอกว่าห้ามบ่ได้เจ็บนะไปเป่าเมื่อคืนนี้เงียบจิตเลย
อ่ารถ อืมอันนี้เขาบ้านยังนี่
หัวไส้บ่
เออ
เออ เอามาทางลาดบ้านห้วยทรายมา
หัวไส้
พระเจ้าคือจังมาทนตกกะเนาะ
<coughs> บ้านนาผมก็จะบ่
เออ เด้เขาจะตกกะ พระเจ้าเขากระตกขี้ดินทรายได้นี่ ชอบว่าห้วยทรายนั่นเนาะตกกะก็มีขี้ดินทราย ตะเพียน ป้าพี่น้อง คอย ว้าว ไต่ครัว ไต่ครัวพี่น้องเอ้ย
ฮะตัวยาวแล้วก็มี
อืมบรรยากาศเขาเจ้านะพี่น้อง ยาวเลย ปวดโค เห็นละเฮือนอันเออนะ เฮือนอันให้ก็เอิ้นแม่ พ่อของตูนน่ะนะ เห็นละ
ไม่รู้
บ้านนั่นโอ้
ไม่รู้ ไม่รู้ มันกระดานอัน
บ้านกระดาน
มันกระดานบ่ โอ้ ทางผู้ทางผู้นั้นสิเป็นอันอื่นเลยโหลดเต้น เจ็บแห่งเจ็บตื่นซะบ่จ๊ะ ทางนอกทางนอกปวดกลางเจาะบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ใครแต่ได้อันแนวห้อง
เออเพิ่นเอาเสื้อห้อง เพิ่นอันพ่อเจ้ยเตรียมเตรียมมาอย่างดีใส่ใส่เสื้อ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เด้อพี่น้องขอขอบคุณขอบใจทุกกำลังใจทุกการติดตามเนาะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาทุกผู้ทุกคนรอชมคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
ไปที่